โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plammy นะจ๊ะ แล้ววันนี้กลับไปอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะพี่กันอีกเช่นเคยนะทุกคนก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าตอนนี้มีบอสนกเข้ามาเว้ยทุกคน ว้าวครับผมบอสนกตัวนี้ก็คือตัวไหนวะเนี่ยในรูปปั้นพี่มีสองตัวด้วยอันนี้นกโทเรโนดอนใช่ไหมบอสนกไอดอนครับผมอันนี้บอสนกฟีนิกซ์ อ่าฮะนั่นก็คือเหมือนไอ้ฟีนิกซ์อยู่โอเคครับผมก็คือบอสฟีนิกซ์นั่นเองครับผมก็ นกเอี้ยงนะฮะอย่างนี้ต้องจัดดีทุกคนรออะไรครับผมไปจัดครับผม ยังไม่ได้ตีเลยนะผมตอนนี้ก็ยังเหลืออีกวันหนึ่งนะทุกคนก็ตามกันมาหวดได้นะผม อ๋อ หรือว่า damage มาแบบพอน่ารักกุ๊กกิ๊กงุมงิมนะผม <laughs> ได้เสียดิอย่างเงี้ยได้เสียดิ เดี๋ยว เอาพืชไปละกันครับผม เดี๋ยววันนี้เราเอาสเตโกนี่แหละสเตโกตัวแรกไปเลยครับผมเพราะว่าเราจะได้แบบอ่าคลิปที่แล้วรีวิวไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็สามารถเล่นได้อย่างปลอดโปร่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราพืชไปก่อนกินพืชไปก่อนแล้วกันนะเอ้ยเซลล์บอกบัน damage เยอะก็จริงแต่ว่าเลือดน้อย จะเอารอบแรกจะเอาบอสได้ถึงเลเวลห้าก่อนแล้วกันนะครับผม ตัวพี่ก็ไม่ได้หวือหวาด้วยไปครับผม เราไม่ได้เอาตัวแบบว่าอินโดแรปเตอร์อะไรไปนะผมเราเอาตัวแบบกลางๆไปก่อนเนาะ เพราะสเตโกนำทัพเนี่ยถือว่าอือหือแจ่มเจอจรัส หมุนนานนี่ใจคอไม่ดีนะเกมเนี้ยเวลาหมุนนานๆเนี่ย หมาผม ก็บอสยังไม่รีบร้อนนะบอส damage ยังเบาอยู่นะช่วงแรกๆให้มันตีเราไปก่อนครับผม เราก็ชาร์จยาวๆไปฮะ ตีเลยว่ะ ตีเลยว่ะทุกคนโอเคได้เสียดิ ตีมาอย่างนี้ตีแต่เริ่มอย่างนี้พี่ไม่รีบ บอกเลยว่าช่วงนี้พี่ไม่รีบ <laughs> สอง ฮันแน่ ฮันแน่ไม่เอาอ่ะเฮ้ย เออว่ะก็ไม่เป็นไรครับผมเรายังอยู่ได้ครับผมเรายังอยู่ได้ยาวๆฮะ อุ้ย ห้า เอ้ยตีสี่เหลือหนึ่งไว้ในใจครับผม เฮ้ยมัน มันเหมือนนุ่งหน่วงป่ะทุกคนเอาจริงๆนะเว้ยตอนนี้พี่เปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยทำไมมันยังหน่วงอยู่วะ มันไอ้โดยปกติแล้วพี่เปิดแอร์จ่อขนาดเนี้ยมันต้องต้องไม่ไม่หน่วงนะครับผมทำไมมันหน่วงหน่วงป่ะทุกคนว่าไหม มองมองแล้วมันหน่วงหน่วงนะครับผม อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย คิดว่าเขาจะเอาไปชาร์จนะเพราะว่ารอบที่แล้วเขาชาร์จไปนะผมที่ไหนได้เอามากันว่ะ แล้วก็ แล้วมันเก็บไว้อย่างนี้อีกแล้วนะมันเก็บไว้อย่างนี้อีกแล้วนะ เออ เอ้ยการ โอ้โหการพอดีพอดี โอ้โหหก มาว่ะเฮ้ยสเต็ปสองชาร์จสองก็มาว่ะเฮ้ยโอ้โห สาม โอ้โหนี่บินหรือจิก โอ้โห เดี๋ยวพี่ต้องอันนี้ขอเล่นดีๆหน่อยละกันนะผมอาจจะช้าหน่อยนะผมเพราะว่าพี่อยากเอาสักรอบแรกให้ได้สักเลเวลห้าไปเลยเออลวงไปก่อน อ่ะครับครับขึ้นมาแล้วครับผมปุ๊บ เออล่างที่หนึ่งล่างที่สองครับผม ไปแล้วรอบแรกฮะ มันจะสเต็ปสองชาร์จสองมาอีกปะเนี่ย อันแน่ อันแน่ อันแน่สเต็ปมาว่ะทุกคนสเต็ปมาอย่างนี้พี่หลงไหล บอกเลยว่าพี่หลงไหล เออต้องให้ได้อย่างนี้ต้องให้ได้อย่างนี้ เออไม่เหลือแล้วใช่ไหมเราอะเอาให้ได้สักเลเวลห้านะผมรอบแรกของบอสนะเดี๋ยวค่อยให้พวกอินโดมาจัดต่อ ไปนอนไปนอน มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมาเรื่อยๆล่างที่สามครับผมปึ๊บ โอเคโอ้โห จะสเต็ปสองชาร์จสองบ่อยไปแล้วมั้งบอส เขาเขาเขาใช้เรื่อยๆนะผมเขาใช้เรื่อยๆอย่างนี้เราก็ยาวๆได้นะฮะ อันแน่สองชาร์จสองมาอีกแล้วว่าทุกคนว่ามาเข้าล็อกดิอย่างนี้ก็เข้าล็อกดิครับผม <laughs> โอ้โหเปลี่ยนว่ะเขาเปลี่ยนว่ะเขาตีแค่สี่ว่ะ เหมือนเมื่อกี้จะโอ้โหเจอกันไปแล้วเจอแบบลวนๆนะงงๆมีอาการงงๆเกิดขึ้นนะผมแต่มันก็เก็บสองอยู่นะแบบเนี้ย เราก็เก็บไว้ก่อนนะผมโอ้โห ป้องกันสองว่ะเฮ้ย เขาไม่ได้สเต็ปสองชาร์จสองตลอดนะฮะทุกคนเขาเปลี่ยนนะฮะดูดิ เอาครับผมเราก็ เล่นตามเกมบอสไปก่อนแล้วกันนะฮะอย่างที่บอกครับผมเดี๋ยวพี่ขอเก็บ ต้องใจเย็นๆนะ หก เราไม่รีบครับผมถ้าไม่รีบเราก็เก็บบอสได้สบายฮะ โอ้ โหรอบนี้มาว่ะ มาว่ะตกอกอีกแล้วว่ะบอสงี้ก็ไปนอนดิ งี้บอสก็ไปนอนหนาวได้สบายดิเฮ้ย เออไปนอนบอสไม่เหลือ บอสไม่เหลือแล้วไง โอเคครับผมเราเก็บชาร์จไว้เพราะว่ารอบนี้ถ้ามันมา step ก็จะเป็นสองชาร์จสองอีกใช่ไหมถ้ามันยังใช้ step เดิมนะ ลางที่สี่ครับผม โอ้ยโอ้ยเงียบแบบนี้ เราก็เก็บไว้ต่อครับผม เดี๋ยวให้มันหวดมาเรื่อยๆมันหวดมาก่อนแล้วโอ้โห <laughs> เอาจริงว่ะทุกคนบอสมันมา step สองชาร์จสองรัวๆเลยว่ะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวเงียบๆอย่างนี้ เงียบๆอย่างนี้ มันจะเก็บสองชาร์จสองต่อไหม หรือว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอีก โอ้โห ป้องกันสามว่ะเปลี่ยนแปลงว่ะ ถ้ามันรู้สึกหน่วงหน่วงวะทุกคน โอ้ โอ้ถ้าไม่ตายมาเว้ย อุ๊บบู วุ้มโอ้โหสเตโก หนูคันหรือเปล่าวะลูก <laughs> หนูคันหรือเปล่าลูกจัดไปหน่อๆนี่เมื่อกี้อะ บอสทำให้ไม่สะเทือน ไปนอน <laughs> เริ่มสงสารบอสจริงๆมาแล้วครับผมบอสมันก็ลุกได้เรื่อยๆนะ ปุ๊บล่างที่ห้าห้าครับผม จะไปล่างที่หกแล้วเมื่อกี้ เอาดิอย่างนี้เราก็เก็บยาวๆครับผมอย่างที่บอกฮะเราจะแบบว่าให้บอสมันตีก่อนแล้วกันนะ แล้วถ้ามันตีมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้ามันตีหกอะมันจะตีพี่ไหวเออการสองชาร์จสอง step เดิมมาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วฮะ หก ออฟ โอ้โหเรียบร้อยฮะ เมื่อกี้น่าจะกันทั้งห้าว่ะ ถ้าคิดดีๆเนี่ยได้ต่อนะเนี่ยโอ้โหร่างที่ห้าแล้วเนี่ย เมื่อกี้น่าจะกันห้าพี่คิดว่ามันจะเปลี่ยน step เป็นแบบว่าตีเจ็ดแล้วกลัวจะเสียแบบเสียดายนะผม ปึ๊บ ปึ้งเขาให้ปึ้งเขาให้ ถ้าแบบของพี่เนี่ยพี่ก็กลัวเสียแต้มไปฟรีๆอะไรอย่างนี้ไงก็คือแบบเราเอาไปใช้ได้ต่อ มาผมร่างที่หก โอ้โห เก็บไว้เว้ยเก็บไว้เว้ยเก็บแบบนี้ ได้เสียดิ เอ้ยกันหนึ่งอย่างนี้ เจ็ดเขาให้นั่นไงนั่นไงเปลี่ยน step มาว่ะ ไปเปลี่ยน step มา <laughs> มีเจ็ดตีห้าก็มาว่ะทุกคนเหลือไว้สองอีกแล้วนะฮะจะเป็น step ไอ้สองชาร์จสองอีกแล้ววะเนี่ย ช้าๆผมช้าๆได้พาเล่มงามฮะนั่นไง ป้องกันสองว่ะ <laughs> มันไม่ชาร์จสองว่ะมันป้องกันสองแทนว่ะโอ้โห ไม่น่าป้องกันน่ะ ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่ามันจะผิดแผนนะฮะ เพราะบอสอะดีแล้วที่มันเล่นสลับอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะได้แบบ เออเราจะได้ไม่ดักทางมันถูกนะมันจะมาสองชาร์จสองอย่างนี้บ่อยๆมันก็ไอ้บอสเอ้ยนอนบ่อยนะโอ้โหทำให้ตายมาอีกแก วุบ วุบวุบวุบปุ้มโอ้โหบอสเอ้ย เจ็บเจ็บคันๆนะพี่แกนโทบอก <laughs> พี่แกนโทฝากมาบอกว่าบอสไปนอนอีกร่างหนึ่งเถอะ วุบปึ้มปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ้ง <laughs> เรียบร้อยลีลาด้วยทาลูกพี่ <laughs> โอเคครับผมบอสยังไหวฮะบอสยังไหวปุ๊บร่างที่เจ็ดครับผม อันแน่ตีหนึ่ง ตีหนึ่งแบบสะกิดมาว่ะทุกคนสะกิดก็มาว่ะ อันนี้ต้องบอกทุกคนเลยนะว่า ถือถือว่าเราแบบว่าเราก็เล่นได้เรื่อยๆนะถ้าเราแบบว่าไม่แบบว่า อย่าอย่าไปแบบหัวร้อนตีมันก่อนนะผมถ้าหัวร้อนตีมันก่อนเนี่ยเสร็จเลยนะฮะเข้าทางนะผม เออไม่เป็นไรลูกพ่อ ค่อยได้ร่างที่แปดอยู่เนี่ยตอนแรกเอ้ย คิดว่าแค่ร่างที่ห้านะผมทุกคนเออก็มาตีให้ถึงเลเวลสิบนะฮะทุกคนแล้วก็จะได้พวกแบบ ดี เอ็น เอ แดงเยอะอยู่นะถ้าเราเกิดเราตีถึงเลเวลสิบเนาะ มาปึ๊บ ปึ้งเขาให้ปึ้งเขาให้ หมาผมร่างที่แปดนะฮะกำลังลุกเลยปุ๊บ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  ห้า โอ้ยห้า เรียบร้อยฮะพี่คิดว่ามันจะเอาไปเก็บไง โอเคก็จบไปในรอบที่หนึ่งร่างที่แปดครับผม พี่เมื่อเมื่อกี้ถ้าพี่เล่นดีๆพี่ว่าพี่ถึงร่างที่สิบได้ว่ะจริงๆไม่สิบก็เก้าอ่ะแต่เมื่อกี้คือแบบคิดว่ามันจะตื่นขึ้นมาแล้วปกติมันเอาไปชาร์จไง ก็เลยแบบไม่ได้เออก็เลยเอาไปชาร์จบ้างนะผมคิดว่ามันจะชาร์จแหละที่ไหนได้มันสวน <laughs> บอสบอกไม่ไหวแล้วนะรอบแรกจะเอากูถึงเลเวลสิบไม่ได้นะบอสบอก <laughs> โอเคเห็นไหมเนี่ยครับผมเราก็จะได้ดีเอแดงเยอะนะเลือกเอาอยากได้แบบไหนครับผมอยากได้ดีเอไหนเนาะเอ้ยมันล็อกนี่ว่ะอันนี้ stage บอสล็อกว่ะไปตีธรรมดาต่อครับผม เดี๋ยวรอบนี้ครับผมเหลืออีกสองเลเวล เออ ขอความห้าวจงสะกิดแก่ข้า <laughs> มาครับผม เดี๋ยวพี่เอนโดบอกตัวเดียวพอเปล่าไม่ใช่อะไรพี่จะเอาตัวแบบไปไว้ตีแพ็คอื่น <laughs> ที่ใช้ตัวเดียวพอพี่จะเอาไว้ตีแพ็คอื่นนะครับผม เอาอินโดมาตัวเดียวพอแล้วตัวอื่นเดี๋ยวโอ้โหไม่ได้ตีแพ็คอื่นกันพอดีเลยอะเพราะว่าบอสพี่รู้อยู่แล้วว่าพี่ไม่ได้รูปปั้นแล้วนะครับผม มาเลย ขอสักเลเวลสิบไปเลเวลอีกสองเลเวลเองบอส มาครับผมเหมือนกันเหมือนการดวลกันหนึ่งหนึ่งฮะระหว่างอินโดแรปเตอร์ gen สองกับบอสฟีนิกซ์สี่สี่นะฮะ <laughs> บอสฟีนิกซ์ forty four นะฮะ <laughs> ชื่อมันอย่างเท่เลยว่ะ อันแน่ อันแน่ อันแน่มาว่าสเต็ปเก็บสองมาอีกแล้วครับท่าน เออตีสี่วึบ บักโอ้ย ซีดเลยครับผมเจ็บๆคันๆนะ <laughs> เมื่อกี้เหลืออะไร บอส เมื่อกี้เหลืออะไรเหลือหนึ่งไว้ในใจเหลือหนึ่งไว้ในใจ ได้ดิบอส เลเวลเก้ายังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับผมแต่สิบนี่ก็ต้องลุ้นกันหน่อยครับผมปุ๊บปึ้มก็ให้ปุ๊บก็ให้ ปุ๊บ มากระพือปีกขึ้นมาบอสปุ๊บล่างที่เก้าแล้วผมปุ๊บ อ้าวหือบอสเจ็บมาก คือมัน damage เก้าร้อยแปดสิบไง ยังไงพี่ก็ต้องถ้าพี่เสี่ยงช้าแล้วมันเผลอตีมาแบบรอบที่แล้วเห็นไหมรอบที่แล้วตอนท้ายอ่ะ คือจริงๆถึงเลเวลเก้าได้นะตอนนั้นอ่ะแต่คือแบบไม่คิดว่าบอสมันจะลุกขึ้นมาตีไง สองชาร์จสองว่ะถ้าถ้ารอบนี้ไม่ตีนะบอสโกงเลยนะจะบอกให้ เอ้ยตีโอ้โหย เอ้ยบอส ทำไมบอสรีลา ทำไมรอบนี้บอสลีลา บอสบอกไม่อยากเสียหน้าแล้วนะ <laughs> เอ็งจะมาแบบนี้ไม่ได้โอ้โหบอสมันไม่เอาชาร์จมันเอากันเฉย โอ้โหอะไรครับเนี่ยบอส อะไรกันครับเนี่ยไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้โห <laughs> กลายเป็นพี่นะผมเห็นไหมถ้าเกิดว่าพี่ตั้งรับไปเรื่อยๆเนี่ยพี่อาจจะตีบอส ก็อาจจะตีแบบชนะโอ้โหถึงล่างที่สิบนะผม โอเคก็จบไปในรอบที่สองล่างที่เก้าครับผมวู้ฮู้ ความห้าวจงมาเกิดนะ อย่างห้าวครับผมไม่ได้กินข้าวมา <laughs> คืออาพี่ก็เล่นหยอกบอสนะคือแบบ เออถ้าไม่รีบตีก่อนเมื่อกี้ยังได้อยู่นะผมแต่อยากหยอกบอสไง <laughs> เอาซะหน่อยครับผม บอสมายังไงก็เอาให้ถึงเลเวลสิบครับผม ตอนแรกคิดว่า จะเอาไม่ถึงเลเวลสิบแล้วจะไปตีแบบว่าบอสชนบอสนะผมแต่มันไม่ได้เว้ย มันไม่ขึ้นมานะผม นั้นเดี๋ยววันนี้ครับผมนี่ ถ้าพี่โตตัวเดียวมันจะหนาวไปนะ <laughs> ความน่าจะมาเกิดอย่างนี้มันไม่ดีใช่ไหมทุกคนมันไม่ดีฮะทุกคนนั่งดูอยู่ก็บอกพี่ฮะอย่าเลยฮะ เดี๋ยวจะหน้าแตกเอานะครับผมพี่โตใจเย็นนะฮะดู damage เขาด้วยนะฮะกินสองก้อนเลือดพี่โตหมดแล้วครับผมมา เดี๋ยวให้พี่เอโคไปกันเหนียวครับผม เหลือบอสบอสเหลือเลือดแค่นี้พี่เอโคกับพี่โตตีไม่เข้านี่ก็ ลาออกลาออกจากสวนไดโนเสาร์พ่อไปเลย <laughs> ลาออกจากสวนไดโนเสาร์พ่อไปเลยลูก เออการตองมา สอง ถ้ามันตีตายเลยนะ เอ้ยไม่ตีว่ะ ไม่ตีว่ะเดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่เอโคครับผมส่งต่อฮะส่งต่อความโหดนะผม สาม เฮ้ยไม่เอาอีกแล้วว่ะทุกคนโอ้โหอย่างนี้ มันไม่ใช่แล้วนะ โอ้ยเจ็ดเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้โหทำกับพี่เอโคอย่างนี้ได้ไงเอ้ยพี่เจพี่โตอย่างนี้ได้ยังไงบอส อะไรกันครับเนี่ยบอสตอนแรกว่าจะให้พี่เอโคกินเนื้อ โดนพี่โตไปก็พอตัวเดียว ขมับเขาให้ขมับเขาให้เป็นไง โดนตัวเดียวเลยครับผมทุกคนเออเห็นไหมเอาพี่โตมาตัวเดียวก็ได้ตอนแรกอะแต่แบบ กันเหนียวหน่อยไง หาครับผม โอ้โหตบบท ตบห้าครับผมโอ้โห เรียบร้อยฮะ พี่แอโคลงสนามครับผมและพี่แอโคจะตีเขาเข้าไหมเอ้ยได้ว่ะมีท่าไม่ตายมีท่าไม่ตายแบบนี้ ไปนอนบนสวรรค์บัว ปึ๊บเงียบเรียบร้อยครับผม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ล่างที่สิบเอ็ดครับผมปึ๊บ โอ้โหเรียบร้อยครับผม โอเคครับผม โอเคก็จบไปในรอบที่สามล่างที่สิบเอ็ดนะครับผมวู้ฮู้ ได้ดิบอสเอ้ยพี่โตกับพี่แอโคได้กินเนื้อบอสคนละแบบล่างเลยนะครับผมเอออิ่มอร่อยกันเลยทีเดียวครับผมกินคนละล่างกันเลยทีเดียวฮะ โอเคโหมันไม่มีให้ตีบอสจนบอสนะผมก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แถม พี วี พี ให้ อะไรกันครับเนี่ยมาเด้งตอนท้ายได้ดิมา อ๋อตัวที่ใช้ไปตีบอสนะผมก็อยู่เท่านี้เดี๋ยวพี่ต้องไปล่าแพ็คอื่นอีก ต้องใช้ตัวให้ประหยัดประหยัดหน่อยครับผมอันนี้จัด พี วี พี ให้ดูรอบหนึ่งครับผม เติบเติบ อืมเฮ้ยแต่ไม่ได้อะเวลา พี วี พี ไม่เอากินเนื้อไปรู้สึกไม่ค่อยอุ่นใจครับผม <laughs> เขาจะเอาตัวน้ำมาเยอะแค่ไหนเอากินเนื้อไปอุ่นใจกว่าเยอะครับผมสำหรับพี่นะเพราะเด็กพี่มันมีแต่ไดโนเสาร์กินเนื้อไงใช่ป่ะอ่าแล้วแต่คนถนัดครับผม ตึดึมตึดึมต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 ึดึมตึดึมตึดึมโอ้ โห รอบนี้ไม่น่าเอากินเนื้อมาเลย <laughs> แต่ก็ดีกว่าเอาไอ้ไอ้กินพืชเมื่อกี้มานะไม่งั้นเจออินโดมินัสตบหัวทิ่มอีกจ้าผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวพี่ต้องจัดการพวก คือบวกครึ่งน้ำฝั่งเขาก่อน รอบแรกเขายังไม่ทำอยู่แล้วนะโอ้โหป้องกันว่ะ โอเคฮะอันนี้เราต้องตั้งใจหน่อยครับผมเรา พี วี พี ตีกับคนนะฮะ โอ้หนึ่งหนึ่งโอเคบล็อกได้อยู่ครับผม ยังไงก็ตีกับคนก็ไม่หัวร้อนเท่าตีกับ เอ ไอ อ่ะ <laughs> ตีกับคนเขายังมีแบบเออเราเล่นผู้เล่นด้วยกันใช่ไหมมีหลักจิตวิทยานะผมแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันไปนะผมแต่ เอ ไอ นี่คือ สายมั่วมาเลยทีเดียวบางทีแล้วแล้วแต่เขาอยากจะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนอะไรเขานะผม <laughs> เออโอเคครับผมยังบล็อกได้อยู่ฮะอันนี้ของพี่ก็ให้เขาตีได้มาแค่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดโอเคได้ได้เกินมาแค่สองได้เกินมาแค่สองแต้มครับผมเพราะว่า ถ้าเยอะกว่านั้นไม่ได้ละ ตีมา อันนี้พี่ทิ้งทวนไว้อยู่นะผมเดี๋ยวจะให้นกกระเมือบไป เพราะว่าเอาไอ้ไอ้ตุ๊กแกน้ำนี่มันก็ อินโดคงไม่ได้ไม่จำเป็นหรอกมั้งเดี๋ยวพี่ใช้กินเนื้อโอ้ยสามโอ้โห ถ้าพี่กันหนึ่งเนี่ยยังเหลือนะผมเมื่อกี้ คิดน้อยไปหน่อยฮะ ได้ดิ ปึ๊บ สามปึ๊บ เมื่อกี้เขาเขาตีแล้วเขาเหลือหนึ่งใช่ไหม เขาตีแล้วเขาเหลือหนึ่งครับผมนี่นี่ไงเสยไปดีโอเคครับผมเราเผื่อเสมอฮะ แต่อย่างที่บอกการเผื่อก็ไม่ได้ดีเสมอไปครับผมเพราะว่าเราจะเสียแต้มไปฟรีๆถ้าเขาเอาไปชาร์จนะครับผมแต่มันก็เป็นความความชัวร์กว่าไง โหอินโดมาด้วย โอ้ยหนึ่ง เท่ากับเขาเหลือเท่าไหร่สองใช่ไหม พี่ต้องเพียงสมาธิไปก่อนนะผมอาจจะบ่นน้อยนะผมเวลาตี พี วี พี นะฮะ ใช้ความคิดนิดนึงครับผม เขาตีมาหนึ่งเมื่อกี้ ยังไงตัวเนี้ยตัวเนี้ยยังไงก็ต้องปราบอินโดให้ได้อะ มาอินโดตีสี่ก็ไม่ตายอะมา โอ้โหเปลี่ยนครับผมโต๊ะเคหัวตุยโต๊ะเคหัวตุยเบาๆกับพ่อหน่อยนั่นแหละเออ โอเคครับผมเขาเหลือหนึ่งไว้ในใจฮะแล้วพี่เหลือแปดแต้มอย่างนี้ ได้ดิ ได้ดิโตเก้หัวตุยได้ดินาย เราเบื่อเสมอครับผม ปั๊บโอ้โหเห็นไหมครับผมเนี่ยไม่จะเสียแต้มไปฟรีแบบนี้ไงถ้าเราแบบว่า แต่การที่เราเราให้เขาเหลือโดยที่แบบว่าเขาไม่ตายเนี่ยมันจะยิ่งแย่กว่าเก่าครับผม <laughs> อินโดมา โอ้โห แบตจะหมดครับผมทุกคน โอ้โห โอ้โหสะบัดกันเลยทีเดียวแบตจะหมดกลางจอทุกคน <laughs> โอเคไปปุ๊บบัว วุบบินมาแล้วผมปุ๊บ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  เรียบร้อยครับผม โอเคก็จบไปนะผม ได้เสียได้อยู่ครับผมรอบนี้ถือว่าเขาแบบว่า เขาคิดดีมากครับผมเขาค่อยๆคิดค่อยๆตีนะผมเขาก็พยายามล็อกหลอกเราแล้วนะฮะ ก็ดีว่าเราตีเผื่อไปหน่อยครับผมเราจะได้ไม่เสียแต้มฟรี โอเคครับผมทุกคนก็วันนี้ต้องจบไปนะผมสำหรับการตีบอสถึงเลเวลสิบนะเป็นบอสนกฟีนิกซ์นั่นเองครับผมทุกคนก็เหลืออีกวันหนึ่งครับผมใครจะมาตีก็รีบกันเลยทีเดียวนะผมอาจจะไม่ได้รูปปั้นนะตอนนี้เนาะก็โอเคครับผมเครื่องเริ่มร้อนแล้วแบตก็จะหมดแล้วขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคน